สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นาจะมารายงานตัวนะคะ ก็อย่างที่แม่นาเคยบอกไว้นะคะ ว่าถ้าแม่นามีรายได้จาก YouTube มีคนเข้าดูมีผู้ติดตาม แล้วก็มีรายได้เข้ามา แม่นาจะมาบอกนะคะ แล้วรายได้ที่ได้ แม่นาก็จะเอาไปบริจาคช่วยเหลือคน ไม่ว่าจะเป็นบริจาคอะไรก็แล้วแต่แบบเวลากลับไปไทยหรืออยู่ที่เนี่ย ถ้าเราพอช่วยเหลือใครได้เราก็ช่วยนะคะ รายได้ที่ได้จาก YouTube มันก็ไม่ได้เยอะ แต่แม่นาก็อยากจะบอกว่ามีรายได้เข้าแล้วนะคะ มันมีเข้ามาตั้งนานแล้ว แต่แม่นาทำไม่เป็น <laughs> เอาเงินเขาไม่เป็น ก็เมื่อก่อนก็สงสัย ก็เที่ยวไปดูว่า เอ๊ะเขาทำกันแล้วยังไม่มีรายได้ เราจะมีรายได้ไหมเนาะแต่ที่บอกไว้ถ้ามีแม่นาก็จะเอาไปบริจาคนะคะ เงินที่ได้จาก YouTube ได้จากช่อง YouTube แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ YouTube ด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสแม่นานาได้ทำช่อง ได้ยืมช่อง ได้มีแฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามแม่นา ถึงจะเป็นวิดีโอหรือ YouTube ที่น่าเบื่อ แต่แฟนคลับก็ยังรักแม่นาและติดตามแม่นานะคะ ถ้าเรื่องอะไรที่ไม่ได้ตอบหรือเห็นคอมเมนต์บางทีไม่ได้เข้าดูเลย บางทีถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อไม่เป็น ถ่ายยังไงก็ลงไปอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าทำไม่เป็นความจำไม่ดี ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ FC แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกๆคนนะคะเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ขอบคุณจากใจนะคะ แม่นาจะบอกรายได้เลยนะคะ รายได้ที่แม่นาได้จาก YouTube ก็เป็นเงินแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาก่อน เมื่อกี้ยังเจออยู่แหละ กดไปกดมา นี่แหละแป๊บหนึ่งนะจ้า เดี๋ยวจะให้ดูรายได้รายได้รายได้อยู่ตรงไหนเอ่ยเมื่อกี้ยังเข้าดูได้ เจอแล้ว ข้อมูลวิเคราะห์ ตอนนี้รายได้มีผู้ติดตาม 2,400 นะคะ มีคนดูจำนวน 50 จำนวนการดูก็ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้ยังเปิดได้เลย เพลงเพลิงอะไรแม่นาไม่ทำเลย เพราะว่าทำไม่เป็น ความคิดเห็น เนี่ยเมื่อกี้ยังเปิดได้เลยว่าจะให้ดูอยู่ ไปไหนละหายไปไหนแล้วแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดู อุ้ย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 ขอโทษขอโทษ เข้าไปในวิดีโอเฉยเลยอ้าวเข้าไปอะไรเนี่ยช่องเหรอไม่ช่องเลยไม่ใช่ เกี่ยวกับ เนี่ยเมื่อกี้เปิดได้แล้ว พอจะให้ดู ดูสิ แป๊บเดียวก็ลืมแป๊บหนึ่งนะคะมาหาก่อนใช่อ้าวสมัยที่คุณ แม่นาวกล้อง เดี๋ยวแม่นาจะให้ดูนะขออนุญาตนะคะจะไปดูนี่ ในคอม แต่ที่แม่นาถ่ายคลิปนี่คือในโทรศัพท์นะจ๊ะ เพราะว่าเอามาลงในคอมไม่เป็น โทรศัพท์ก็ยังไม่มีที่ตั้งแป๊บนึงนะคะอะไรเนี่ยเธออุ้ย โทรศัพท์ก็หงายหน้าหงายหลัง เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนได้รายได้ มีรายได้เข้ามาก็เป็นเงินโครนหนึ่งเอ้าทำไมมาหน้านี้ เป็นเงินโครนอยู่1,149โครนนะคะ รายได้ของแม่นะ ไม่ก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ขอบคุณนะคะ ก็มีรายได้เนาะอันนี้ก็เอาไว้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนที่ ตกทุกข์ได้ยากลำบาก ไม่มีกินไม่มีใช้นะคะ จะไปช่วยแล้วก็ตั้งใจว่าถ้าไปเมืองไทยก็จะไป เลี้ยงอาหารให้แก่นักเรียน เลี้ยงอาหารให้คนชรานะคะ ให้ทุนการศึกษาอะไรประมาณนี้ที่รายได้จาก YouTube นะ แม่นาจะไม่เอามาใช้เป็นการส่วนตัว แล้วเรื่องที่เราช่วยเหลือน้องหรือช่วยเหลือพี่มันเป็นเงินของเราไม่เกี่ยวกับเงินที่สร้างรายได้นะคะ ที่มีรายได้จาก YouTube นะคะ แม่นาก็จะขอฝากให้ทราบทุกคนค่ะ เงินเขาเอาเข้าบัญชีให้เมื่อกี้แม่นาก็ยังกดอยู่เลยเนี่ย แต่ตอนนี้หาไม่เจอแหละตัวเด็กเนี่ยเป็นแบบนี้แหละ ถึงได้ว่าไม่จำอะไร แต่ยังดีนะที่ว่า YouTube ให้โอกาสเรา <laughs> ให้เรามีช่อง ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยแล้วค่ะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกดไปกดมาเจอเดี๋ยวแป๊บนึงรายได้แต่ก่อนอยู่ไหนเอ้ยแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ดู อันนี้อบิถอนี้ ต้องดูเป็นภาษาอังกฤษนี่ นี่เขาจะมีบอกมาว่า เขาไม่รู้ว่าเขารวมอะไร 1,152 1,152เดี๋ยวให้ดูนะคะ 1,152.52 โครนหนึ่งแม่นาก็ไม่เข้าใจแล้วค่ะ1 ถึง 30 กันยา แล้วก็ October เออตุลา กันยา ตุลา ได้ 7.9 แล้วก็1 ถึง 20 เดือนนี้ได้ 7.7 7.79 โครน เป็นเงินโครนนะคะ เป็นเงินไทยก็ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ยังมีรายได้เข้านะคะ จะบอกว่าดีใจก็ดีใจอะค่ะอ๋อ นี่ไงตอนนั้นได้เดือนวันที่ 7 เดือนตุลาได้ 1,149.38 สตางค์ให้ดูอีกครั้งนะคะ ที่ได้มาแล้วให้ดูมาอีกครั้งหนึ่ง เห็นลูกศรที่ชี้ไหมคะ เห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงทำถูกไหมเนี่ยสายก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ เนี่ยลูกศรที่ชี้เนี่ยค่ะ คือที่ได้รับตังค์แล้วนะคะ เนี่ย อันเนี้ย คือได้รับตังค์แล้วนะคะ เนี่ย อันนี้เลยค่ะ 1,149.38 คือแม่นาได้มาแล้วนะคะ เงินอยู่ในบัญชีเรียบร้อยแล้ว ก็ เรากลับเมืองไทยเนาะไปทำบุญด้วยกัน ไปบริจาคด้วยกันนะคะ เพราะว่าจะพูดว่าทำบุญก็ไม่ได้ แต่จะเอาเงินให้คนอื่นแล้วก็คงจะได้เพราะมันเป็นเงินรายได้ เพราะว่าแม่นานับถือศาสนาคริสต์ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ แต่ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีทำความดีนะคะ ยังไงแม่นาก็ขอบพระคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดอะไรก็ได้ค่ะนะคะ ให้มีคนดูนะคะ แม่นาก็จะได้ ทำอีกทำไปเรื่อยๆนะคะ แม่นาก็มีกำลังใจทำมาตลอดไม่เคยท้อ ก็ทำไปนั่นแหละ เดี๋ยวก็มีคนดูเองคิดอย่างเงี้ย ถ้า เขาเบื่อ เดี๋ยวเขาก็เลื่อนผ่านไปก็คิดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้คิดมากว่าจะต้องให้ได้ยอดเท่านั้นเท่านี้ได้เงินก็คิดว่า ถ้ามีรายได้จาก YouTube เงินที่ได้จาก YouTube ก็จะเอาไปบริจาคแค่นั้นแหละค่ะ ทุกคนก็ได้บุญกับแม่นาด้วยนะคะ ถ้าใครอยากทำบุญ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่า ไม่อยากจะมาทำบุญร่วมแม่นาก็ไม่เป็นไร แต่ก็ขอให้ติดตามนะคะ จะให้แม่นาทำแล้วก็จะบอกว่าอันนี้เงินท่านผู้ชมคนนี้ไม่อยากทำบุญกับแม่นาไม่อยากบริจาคแม่นาแต่แม่นาบริจาคให้ต่างหากก็ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ FC ทุกคน สวัสดีค่ะ